แล้วผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมา สอนนะผมว่าทำยังไงให้ยิงแบบคมขึ้นทำยังไงให้ ยิงแล้วแบบ ให้มันคมอะครับผมก็ยิงให้แบบมันแม่นขึ้นว่าทำยังไงอะไรบ้าง ส่วนตัวผมใช้วิธีการ warm แบบ warm จากแอปด้วยนะผม warm จากแอปอื่นด้วยก็ ถ้าใครรู้จักก็จะมี Aimlab นะผม โอเคผมก็ถ้าใครจะถามว่า setting ผมอยู่ตรงไหนนะผมให้สามารถเข้า Discord ผมไว้ได้เลยนะผมก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนั่นนะผม ก็เลื่อนลงมาข้างล่างผมจะมีนี่ครับผม setting ของผมนะผมที่ มีเขียนอยู่ก็ สามารถกดดูได้เลยนะผมวิธีปลดล็อก FPS หรือ ทำจอยืดสีสดหรืออะไรนะผมก็สามารถดูในนี้ได้ ก็พอเราเข้า Steam มาเสร็จนะผมเรากดที่ search เริ่มนะผม Aimlab นี่นะผม เป็นแอปฟรีนะผมก็สามารถช่วยให้เราเก่งขึ้นได้ อยู่นะผมเดี๋ยวผมจะ สอนให้ดูนะผมว่า warm ยังไงอะไรบ้างนะผมโอ้นะผมพอเราเข้ามาแล้วเนี่ย ให้เราไปที่ตั้งค่าก่อนนะผมแล้วก็ เลือก sens sens คือความเร็วเมาส์นะผมที่ตัวเองถนัดเลย เดี๋ยวนะอยู่ อันนี้นะผมก็ เลือก sens ที่ตัวเองถนัดนะผมก็ไม่ต้องเลือกตามผมก็ได้นะ คือความไวผมเนี่ย คือผมเล่นอยู่ประมาณ อันนี้ผมเล่นจากวาโลนะผมก็ 7ผมเล่น sens ประมาณนี้นะผมก็ กดบันทึกไป <coughs> ไม่ต้องตั้ง sens ตามผมก็ได้นะผมก็มันแล้วแต่คนถนัดนะผมถนัดเมาส์ไวนะผม ให้เรากดเข้ามาที่เล่นนะผมฝึกฝน ปึ๊บ แล้วเราหา <coughs> พอเราเข้ามาหน้าฝึกฝนแล้วเนี่ยให้เราหารายการโปรดคือของผมจะเป็น ใช้ของ Demon One นะผม Demon One ก็ วอร์มมันครับชิวๆซึ่ง อันที่โฟกัสนะผมคือการ tracking มากกว่ากับการ flick นะผม ส่วนไอเรื่องไอเล่น เนี่ยผม นี่ผมพอเราเล่นเสร็จเนี่ย คือตอนเนี้ย <laughs> ผมเล่นแบบโคตรกากแล้วผมอันนี้ เล่นแบบห่วยมากเลยตอนนี้ก็ เล่นอันนี้ไปครับผมฝึกไปเรื่อยๆนะ สมมุติว่าถ้าใครไม่อยากใช้ Aim Lab ผมแนะนำให้ไปเล่น Aimbox ก็ได้นะผมแต่มันก็คือ Aim Lab เหมือนกันนั่นแหละครับผมแต่ว่าอยู่ใน Roblox นะ โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปกันดูกันเลยนะครับผม ผมให้เรามาที่พอเราเข้าเกมผมให้เรามาที่ Aim Training ผมกดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามาแล้วนะผมก็ เฮ้ย เดี๋ยว เรื่องนี้นะโอเค ให้เราเข้ามาที่ตรงนี้ผม Grid Shot ถามว่า Grid Shot จะช่วยอะไรจริงๆมันก็ไม่ได้ช่วยนะผมมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเกี่ยวกับ aim ของเรานะผม มันจะช่วยแค่ทำให้เราแบบคุ้นชินกับเมาส์เรามากขึ้นนะผม ก็ยิงไปแล้วผม
Placed first in this 1v1 tournament. And here is how it went.
Let's go, come on. I'm cooking all of you guys right now. Stop her!
โอเคประมาณนี้
She's garbage, Haven't been playing this without us.
ก็ ที่ผมก็เล่นไม่เก่งนะ
Have you?
No, never.
ผมพวกอย่างนี้แหละ ก็ วิธีฝึกก็มีประมาณนี้นะผมก็ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ด้วยนะผมชอบมากกดซับให้ผมด้วยนะผมคลิปนี้ผมไปแล้ว